เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ในปี 2019 ในช่อง YouTube ของ Team Cherry ได้มีการอัปโหลด trailer ตัวแรกของเกม Hollow Knight Silksong ซึ่งก็ทำให้แฟนเกมต่างฮือฮากันไปเพราะคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็คงได้เล่นกันแล้ว แต่แล้วเวลาก็ผ่านไปปีแล้วปีเล่า จนเวลาผ่านไปถึง 5 ปี ก็ยังไม่มีข่าวคราว นับตั้งแต่ลง trailer ตัวนั้น บางคนคงลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันมีเกมภาคต่อด้วย และจนในที่สุดอย่างที่เรารู้กันว่าในวันที่ 4 กันยายน ในปี 2025 หรือในปีที่ 7 นั่นเอง พวกเราต่างก็ได้เล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกัน แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม Team Cherry ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมอินดี้นี้ หายไปตั้ง 7 ปี โดยไร้ข่าวคราว เกิดอะไรขึ้นกับทีมพัฒนาเกมที่เคยเป็นดาวรุ่งแห่งวงการ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนดูเส้นทางของพวกเขาว่าทำไมการสร้างเกม Hollow Knight ถึงต้องใช้เวลานานเพียงนี้ โดยตอนแรกเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกทีมนี้กันเล็กน้อยก่อนดีกว่าครับ Team Cherry ไม่ได้เริ่มต้นจากสตูดิโอใหญ่โตอะไร พวกเขาเริ่มต้นจากทีมนักพัฒนาเพียง 2 คนเท่านั้น ในเมืองอดิเลดประเทศออสเตรเลีย ซึ่งประกอบด้วยอาลีกิฟสัน และวิลเลียมเปเลนทั้งคู่ช่วยกันทำเกมเล็กๆด้วยกันในช่วงปี 2013 ถึงช่วงปี 2014 ซึ่งเกมนั้นก็มีชื่อว่า Hungry Knight และเกมนั้นก็คือ prototype ของเกม Hollow Knight ในอนาคตนั่นเอง พวกเขาเริ่มโปรเจกต์จริงจังผ่าน Kickstarter ในปี 2014 โดยตั้งระดมทุนเพียง 35,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือแรงสนับสนุนมหาศาลจากแฟนๆ เกมอินดี้ทั่วโลก เพราะตัวเกมมีเอกลักษณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลป์ที่ดูมืดมนแต่ก็มีเสน่ห์ เรื่องราวในโลกใต้พิภพของเหล่าแมลงที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างละเอียดทุก detail ทำให้ผู้เล่นต่างหลงใหลไปกับเนื้อเรื่องที่ค่อยๆ ถูกเรียบเรียงและเล่าผ่านการเล่น โดยหลังจากใช้เวลาพัฒนาเกือบ 3 ปีเต็ม พวกเขาก็ได้ปล่อยตัวเกมในปี 2017 และเสียงตอบรับก็ถล่มทลายเกินคาด ทั้งนักวิจารณ์และผู้เล่นต่างยกให้ Hollow Knight คือหนึ่งในเกมอินดี้ที่ดีที่สุดในยุคนั้น Team Cherry กลายเป็นชื่อที่ทุกคนต้องพูดถึง หลังจากความสำเร็จของ Hollow Knight ทีมพัฒนาเคยประกาศเอาไว้ว่าจะทำ DLC ตัวใหม่ที่จะให้เราได้เล่นเป็น Hornet ตัวละครที่หลายคนหลงรักจากภาคแรก แต่ในระหว่างการพัฒนาพวกเขาก็ได้พบว่าเนื้อหาใหม่นั้นมันใหญ่เกินกว่าที่จะเป็น DLC ทั้งระบบการต่อสู้ใหม่ การเคลื่อนไหวที่เร็วกว่าเดิม ศัตรูชนิดใหม่ที่มีมากกว่า 150 ตัว รวมถึงเมืองใหม่กว่า 20 พื้นที่ สุดท้ายพวกเขาจึงตัดสินใจแยกมันออกมาเป็นเกมภาคต่อเต็มตัว โดยใช้ชื่อ Hollow Knight Silksong หลังจากปี 2019 เป็นต้นมา Team Cherry แทบไม่มีการอัปเดตใดๆเลย ไม่มี devlog ไม่มีโพสต์ใหม่ ไม่มีภาพหลุดจากทีมงานเบื้องหลัง หรือแม้แต่ทวิตเตอร์ของพวกเขาเองก็แทบไม่เคลื่อนไหวเลย สิ่งเดียวที่มีคือคำขอโทษจากผู้จัดการทีมในปี 2023 ที่บอกเอาไว้ว่าพวกเราต้องเลื่อนวันวางจำหน่ายของ Silksong ออกไปอีก เพราะต้องการเวลาเพิ่มเติมในการทำเกมออกมาให้ดีที่สุด และนั่นก็เป็นข้อความล่าสุดจาก Team Cherry ที่เรารู้ถึงตอนนี้แฟนๆ ต่างเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเขายังทำเกมอยู่หรือไม่ หรือว่า Team Cherry แตกไปแล้วหรือเปล่า ความจริงก็คือพวกเขายังอยู่ครับ เพียงแต่พัฒนาในรูปแบบที่ใช้คนน้อยมากๆ และไม่เปิดเผยความคืบหน้าเลย หรือก็คือการซุ่มพัฒนาอย่างลับๆ นั่นเองครับ จากการรวบรวมข้อมูลของนักข่าวเกมอย่างเจสัน ไชเออร์และโพสต์เก่าๆจาก Reddit รวมถึงคำบอกเล่าของแฟนเกมที่ติดต่อกับทีมงานโดยตรง มีเหตุผลหลักๆอยู่ 5 ข้อครับ ที่อธิบายว่าทำไม Hollow Knight Silksong ถึงต้องใช้เวลานานขนาดนี้ ข้อที่ 1 ทีมเล็กเกินไป Team Cherry มีสมาชิกหลักเพียง 3-4 คนเท่านั้น เมื่อเทียบกับเกมระดับ Triple A ที่มีคนพัฒนาหลายร้อย แม้แต่เกมอินดี้ดังๆอย่าง Dead Cells ก็ยังมีทีมพัฒนาเกือบ 30 คน ดังนั้นการทำโปรเจกต์ใหญ่ระดับ Silksong ย่อมต้องใช้เวลามากกว่าปกติหลายเท่า ข้อที่ 2 การออกแบบระบบใหม่ทั้งหมด Silksong ไม่ได้ใช้ฐานระบบเดิมจากภาคแรกทั้งหมด ทีมพัฒนาเลือกที่จะเขียนระบบใหม่เกือบทุกอย่าง ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของ Hornet ที่เน้นความรวดเร็ว ระบบ Healing แบบใหม่ รวมถึงระบบภารกิจที่ภาคแรกไม่เคยมีมาก่อน ข้อที่ 3 มาตรฐานที่สูงขึ้น หลังจากความสำเร็จจากภาคแรก Team Cherry ต้องแบกรับความคาดหวังที่สูงขึ้น จากเหล่าแฟนๆ มากมาย พวกเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เราไม่อยากทำเกมภาคต่อที่แค่ดีเท่าภาคแรก แต่เราอยากทำให้มันดีขึ้นในทุกๆด้าน และนั่นหมายความว่าทุกฉาก ทุกบอส ทุกเสียงเพลง ต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด และต้องทำให้ดีกว่าเดิมด้วยทำจนกว่ามันจะออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ข้อที่ 4 ผลกระทบจากโควิด ในช่วงปี 2020 ถึงปี 2021 การพัฒนาเกมทั่วโลกถูกชะงักลง และ Team Cherry เองก็ต้องทำงานจากบ้านในออสเตรเลีย ซึ่งก็ทำให้การสื่อสารและการทดสอบระบบช้าลงกว่าเดิมไปอีก แต่ถึงแม้การพัฒนาจะช้าลง พวกเขาก็ยังยึดมั่นในความใส่ใจในรายละเอียด การสร้างเกมที่สมบูรณ์อยู่เสมอ และดีขึ้นในทุกๆด้าน ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ข้อที่ 5 ความเป็น Perfectionist ของทีม อาลี กิฟสัน หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ ในวงการเกมอินดี้ เขาถูกเรียกว่าศิลปินที่ไม่ยอมปล่อยมือจากเกม จนกว่าจะพอใจ ซึ่งนี่แหละคือดาบสองคม มันทำให้ผลงานออกมาสมบูรณ์แบบก็จริง แต่ก็ใช้เวลานานด้วยเช่นกัน นานจนแฟนๆ ต่างลุ้นกันแทบขาดใจ แต่ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็น เกมมันออกมายิ่งกว่าคำว่าดีซะอีก แม้ Team Cherry จะเงียบไปนาน แต่แฟนๆ Hollow Knight กลับไม่เคยจากไป หลายคนสร้าง fan art สร้าง mod และเกม fan-made มากมาย บางคนถึงกับสร้าง Silksong เวอร์ชันจำลองของตัวเอง เพียงเพื่อรอวันที่ของจริงจะมาถึง ทุกครั้งที่มีข่าวลือ หรือการอัปเดตจาก Xbox Showcase ชื่อของ Silksong ก็จะถูกพูดถึงทันที จนถึงตอนนี้มันก็กลายเป็นตำนานของวงการเกมอินดี้ไปซะแล้ว เอาละพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย นอกจากเรื่องเวลาในการพัฒนาแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่เป็นแฟนเกม Hollow Knight เนี่ย ก็น่าจะต้องมีคิดบ้างแหละว่าในภาคต่อไป ใครจะได้มาเป็นตัวละครหลักต่อจาก Hornet ซึ่งเราก็มาลองดูกันหน่อยนะครับ ว่าแฟนเกมต่างเดากันไปทางไหนบ้าง มีกระทู้ Reddit จากผู้ใช้รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ใครกันที่น่าจะเป็นตัวละครหลักใน Hollow Knight ภาค 3 โดยเขาก็เสริมไว้ว่าเหตุผลที่ Hornet กลายเป็นตัวเอกใน Silksong ก็เพราะว่าเธอน่ะมีเรื่องราวที่ไม่ได้เล่าในภาคแรก และยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกเยอะ ถ้าใช้หลักการเดียวกันกับภาค 3 ก็ควรเลือกตัวละครที่ยังมีช่องว่างทางเนื้อเรื่อง และศักยภาพในการเติบโตของตัวละคร เหมือนกับที่ Hornet เคยเป็น และเขาก็ได้ยกตัวละครขึ้นมา 2 ตัวด้วยกัน ตัวละครแรกเลส ตัวละครที่โผล่มาใน Silksong และมีบทบาทที่เด่นมาก จนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเกมภาคนี้ กับ Pure Vessel ตัวละครที่เป็นลูกๆของเหล่า Pale King เหมือนกับ The Knight และ Hornet โดยฝั่งที่เชียร์เลสก็มองว่าเธอเป็นตัวละครที่ยังมีปริศนาให้ขุดได้อีกมากมาย เพราะใน Silksong เราแทบไม่รู้จักเกี่ยวกับความเป็นมาของเธอมากนัก และที่สำคัญบุคลิกของเธอเนี่ยก็ดูจะสะท้อนความเป็น Hornet ในภาคแรกอยู่ไม่น้อย ทั้งความมั่นใจท่วงท่าที่องอาจ และลีลาในการต่อสู้ที่รวดเร็วและเฉียบคม หลายคนถึงกับบอกว่าถ้ามีภาค 3 จริงๆเนี่ยเลสอาจจะเป็นตัวละครที่สืบทอดเจตจำนงของ Hornet ก็ได้ ในขณะเดียวกันทางฝั่ง Pure Vessel ก็มีเหตุผลหนักแน่นไม่แพ้กัน หลายคนมองว่าถ้าภาค 3 ต้องการจะปิดตำนาน Hallownest อย่างแท้จริง ตัวเอกที่เหมาะสมที่สุดก็หนีไม่พ้น Pure Vessel เพราะเขาคือร่างสมบูรณ์ของพวก Vessel ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดย Pale King เพื่อกักขัง The Radiance แต่หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก มันก็ยังมีช่องว่างอยู่มากมายที่ถูกไม่เล่าขาน เช่น Pure Vessel ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เขาจะสามารถหลุดพ้นจากโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ได้ไหม ถ้า Team Cherry เลือกจะเล่าเรื่องนี้ต่อ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าภาคใหม่อาจพาเรานำไปสู่รากเหง้าของ Hallownest อีกครั้ง ผ่านสายตาของ Pure Vessel เอง และเพื่อนๆล่ะ คิดว่าใครจะได้รับบทอันทรงเกียรตินี้ คอมเมนต์มาเลยนะครับ สุดท้ายแล้ว Team Cherry ไม่ได้หายไปไหนครับ พวกเขาแค่เลือกจะเงียบ และโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือการสร้างเกมอย่างใจเย็น และไม่ยอมปล่อยออกมาจนกว่าจะสมบูรณ์จริงๆ 7 ปีที่รออาจจะดูยาวนาน แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไป Hollow Knight ภาคแรกก็ใช้เวลาพัฒนาเกือบ 4 ปีเช่นกัน และมันก็กลายเป็นหนึ่งในเกมที่ยังถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ Team Cherry หายไปไหน แต่คือพวกเขากำลังเตรียมอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอยู่หรือเปล่า เรามารอดูกันว่าเกม Hollow Knight ภาคต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง ใครจะได้เป็นตัวเอก และต้องรออีกนานแค่ไหน เราถึงจะได้เล่นกัน เรามาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ